สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้านสปอนเซอร์ของช่องเราด้วยนะครับ ร้าน Cookie Land Shop ให้บริการเติมเกม Cookie Run และเกมมือถืออื่นๆ เติมได้รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย และที่สำคัญเลยคือประหยัดกว่าคุณเติมเองแน่นอนนะครับ ผมเองก็เติมกับร้านนี้นะ หากใครสนใจเนี่ยสามารถกดไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะพาไปดูเรื่องราวสนุกๆกันดีกว่า หัวข้อในวันนี้มันแอบจะน่าสงสารนะ แต่มันก็ตลกบางตัวนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกัน นั่นก็คือคุกกี้ที่ตก meta อย่างรวดเร็วนะครับ ตั้งแต่เกมเปิดเซิร์ฟมาเนี่ย มันจะมีบางตัวที่เข้ามาปุ๊บแล้วแบบเก่งมากติด meta เลย แต่อยู่ได้แค่แป๊บๆแล้วก็หายไปสาบสูญนะครับอ่ะจะมีตัวไหนบ้าง เดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่า ไล่ตั้งแต่เกมเปิดเซิร์ฟนะครับ แบบนี้เลยอ่ะน่าจะใช่ โอเค แถวแรกเนี่ยไม่มีนะ ส่วนใหญ่บางตัวก็เป็น meta มาอย่างยาวนาน หรือบางตัวเนี่ยไม่เคยติด meta อันนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน ไม่มี แถวนี้บอกเลยว่ามีหนึ่งตัว ให้ทายว่าตัวไหน ผู้เล่นใหม่อาจจะไม่รู้ แต่ถ้าคุณเป็นผู้เล่นเก่านะครับ น่าจะจำกันได้ สมัยที่เกมเปิดเซิร์ฟใหม่ๆเนี่ย มันจะมี meta บีทรูทนะครับ โอ้โห ใครจะไปเชื่อตัว common โคตรเก่ง รู้สึกว่ามันจะเป็น combo ที่แบบดันกันไป แล้วเอาตัว damage น่าจะเป็นแวมไพร์นะ ตอนนั้นน่ะ กัดทีเดียวตายเลย ผมเองไม่เคยเล่น แต่ว่าเคยเจอมา หัวร้อนสิครับ รออะไรอ่ะ เป็น combo ที่เก่งมาก และมีบีทรูทเนี่ยเป็นตัวเรียกว่าอะไร ตัวสำคัญในทีม แต่อยู่ได้แค่ประมาณ น่าจะแค่ season เดียวนะครับ แล้วก็หายไปเลย จนปัจจุบันเนี่ยบีทรูทก็ไม่มีใครใช้ <laughs> อ่ะ อันนี้เซิร์ฟไป แถวนี้ไม่มีนะครับ แถวนี้มีหนึ่งตัว ชูครีม รู้สึกว่าจะเป็น patch ของซีรอนนะครับ patch นั้นน่ะจะมีการ buff มาใหม่ ให้ชูครีมจากคุกกี้ที่เคยกากเนี่ยกลายเป็นคุกกี้ที่แบบดีขึ้นชัดเจน คนเลยเอามาใส่ในทีมซีรอนนะครับ damage แรงแบบตุ้มตาม แต่มาแค่แป๊บเดียว แล้วมันก็หายไปจาก arena จนปัจจุบันนะครับ นางสารอันนี้ยังไม่เท่าไหร่ บอกเลยธรรมดา อันนี้มีหนึ่งตัว ให้ถ่ายคิดว่าตัวไหนครับ นี่เพรสที่ทำไมถึงเป็นตัวนี้ต้องบอกก่อนตัวนี้มันมาเป็นช่วงๆว่ะ ถามว่ามีคนเล่นไหม ถ้าเป็นผมเองนะ ผมเล่นแต่คนอื่นอ่ะอาจจะน้อย มันมาใน season ที่เทรนของทีมตีไวเริ่มจะมา ตอนนั้นจะเป็นมัดแรงกับเพชรทีนะครับ แล้วก็มีเพียว มี ตัวอะไรวะน่าจะเป็นเคลฟมั้งจำไม่ได้แล้วนางฟ้าทะเลประมาณนี้แหละแล้วเพชรทีคือแบบมันเป็นตัวที่ damage ต่อเนื่องรับ buff ผ้าคลุมนะครับสมัยนั้นคือเก่งแต่อยู่ได้แค่แป๊บเดียวแล้วก็ดันมีทีมใหม่มาที่ดีกว่าเป็นไลแลกก็เลยทำให้ตัวเนี้ยหายไป หายยาวเลยนะครับแล้วมันก็กลับมาใหม่ในทีมของที่เป็นป้าโฮลี่กับไลแลกอ่ะ2ตัวสมัยนั้นนะครับแต่ตัวนี้ก็เรียกได้ว่าหายสับสูญจาก arena อย่างรวดเร็วนะครับ มาแถวนี้ เนี่ย ไม่มีนะอย่างเวลเวตมันก็อยู่มานานถูกไหมติด meta มาหลายรอบแล้วเหมือนกันส่วนมะม่วงอย่าเรียกว่าติด meta เลย <laughs> มันเหมือนเป็นทีมแบบจุดพลุขึ้นมามากกว่าเล่นแค่ไม่กี่วันแล้วก็หายนะครับดังนั้นไม่นับนะ แถวนี้ ป้าก็ยังมีคนใช้มานานน่าจะไม่นะครับ แถวนี้แหละหลายตัวบอกเลยตัวแรกสุดนะครับ ตัวนี้ ทำไมถึงเป็นราสเบอร์รี่ ก็คือในวันที่ราสเบอร์รี่มาเนี่ยเขามาในทีม meta ที่เป็นรู้สึกจะเป็น3แท้งมั้งที่เป็นทีมเสียบไส้นะครับโหทีมนั้นแรงมากคือจะมีราสเบอร์รี่ป้าแล้วก็เคลฟแล้วก็นางฟ้าทะเลถ้าจำไม่ผิดนะแล้วจะใช้ไอ้ราสเบอร์รี่เนี่ยไปแทงฝ่ายตรงข้ามฆ่าทีละตัวสมัยนั้นคือเก่งแต่เก่งได้แค่ season เดียวเผลอๆไม่ถึง season นะครับก็โดนลงจากบัลลังก์ meta ไปถ้าใครจำได้เนี่ยน่าจะรู้ทีมนั้นเก่งมากเนี่ยจนปัจจุบันก็ไม่เคยกลับไปติด meta อีกเลยนะครับ ต่อไปกระต่ายต๊อกในวันที่เขาเข้ามาเนี่ยต้องบอกว่า โดดเด่นนะตัวนี้ฮิวแรงใช่ไหมแล้วก็มี buff ที่แปลกใหม่ จัดการฝ่ายตรงข้ามได้แล้วก็มีการเพิ่มเลือดแต่ ทำไมมันถึงอยู่ได้แค่แป๊บเดียวเพราะมันเล่นยาก <laughs> อันนี้แหละจริงๆในช่วงนั้นจะมีทีม stun นะครับแล้วก็มีทีมลุงข้าวกระต่ายซึ่งเก่งแป๊บเดียวแล้วก็โดนลบจาก meta ไปดังนั้นตัวนี้ก็น่าสงสารมากหลังๆมาก็ไม่เจอนะครับ ทวิสลี่ตัวนี้ก็มาไวไปไวถามว่ามันเก่งไหมมันเก่งนะสำหรับคนที่ใช้งานเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 1-2 ซีซั่นมั้งจะเป็นซีซั่นที่หมาล่าเนี่ยเก่งมากนะครับมีการ buff critical ให้กับทวิสลี่แล้วก็กำจัดทีมโดยเฉพาะไอเนี่ยทีมเพียวนิลานะครับเจอทวิตที่ไรร้องทุกทีแต่ก็อยู่ได้แค่แป๊บเดียวเหมือนกัน พอเห็นภาพใช่ไหมครับมาพร้อมกันก็ไปพร้อมกันสิจะรออะไรนะครับมาล่านะครับปัจจุบันไม่เจอแล้วเจอล่าสุดก็รู้สึกว่าหลายเดือนมากๆตอนที่ทวิตยังคงเก่งอยู่ช่วงเดียวกันแหละ แถวนี้โกโก้ก็ถือว่า มาไวไปไวนะ ในตอนที่เขาเข้ามาเนี่ยต้องบอกได้เลย มันพลิกอะไรหลายอย่าง นางฟ้าทะเลจากตัวที่เก่งมากกลายเป็นตก meta นะครับ เพราะตัวนี้มี buff การ stun เป็นตัวที่การ stun ตัวแรกของเกม ถูกไหม แล้วนางฟ้าเนี่ยเจอตัวนี้ร้องนะครับไอทีม stun เจอโกโก้ร้องหมด ก็เลยทำให้โดดเด่น แต่หลังจากมันมาก็มีตัวมาใหม่เรื่อยๆ แล้วก็เก่งกว่าชัดเจนทำให้โกโก้ bye bye meta ไปนะครับ ซีรอนอยู่นานนะซีรอนประมาณ3 season ได้ถือว่าหลายวันพอสมควร อะโฟกาโต อันนี้อาจจะเรียกว่าติด meta เฉพาะบางทีม แล้วมันเพิ่งจะมาติดในช่วงหลังๆนะครับ ในตอนแรกที่มันเข้ามาเนี่ยมันไม่เก่ง เรียกได้ว่าไม่ติด meta เลย มีติด bug นู่นนี่นั่นด้วยซ้ำแต่เป็น patch ของ Espresso Candy นะครับทำให้ตัวนี้โดดเด่นขึ้นมา แล้วก็พอมี Black Pearl มาปุ๊บ ตัวนี้คือบทบาทหายเกลี้ยงนะครับ โดนแย่งตำแหน่งไป แล้วก็ปัจจุบันไม่ควรค่าแก่การปั้นอย่างยิ่งนะ หายสาบสูญไปแล้ว มาแถวนี้มีหนึ่งตัวที่ผมมองว่าตก meta ไว นี่ทำไมถึงเป็นหอยนางรมทั้งๆที่เราก็ยังเจออยู่ แต่คุณอาจจะเจอบน rank ที่ไม่ค่อยสูง ถ้าเป็น rank สูงๆนะครับ จะเห็นได้ชัดว่าทีม summon เนี่ย บางทีส่วนใหญ่อาจจะเลิกใช้หอยนางรมไปแล้ว เพราะ main หลักนะครับ ตัวหลักๆก็คือคลัน ฟักทองแล้วก็แกะจะมีแค่นี้ ตัวนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ทีม มันเป็น super epic ที่แบบน่าสงสาร เพราะตอนที่มันเข้ามาเนี่ยในช่วงนั้นก็ตีไวเก่งมาก ก็เลยทำให้คนอาจจะเล่นไม่ค่อยเยอะ แต่มีคนเล่นนะ คนเล่นก็เยอะแหละ แต่เล่นแค่แป๊บเดียว แล้วพอหลังจากนั้นมันก็โดนแบบแย่งตำแหน่งไป ทีม summon ก็ดูจะ drop ลงทำให้ meta ของหอยนางรมเนี่ยได้ใช้แค่แป๊บเดียวนะครับ จนปัจจุบันมันเก่งแหละ แต่เก่งแค่การตีบอสกิลแล้วก็การลงด่านนะครับ อ่ะ ต่อไป บอกเลยว่าเป็นตัวที่แบบทำให้หัวข้อนี้เกิดขึ้นมา ครีมยูนิคอร์น <laughs> หรือไม่จริงใครเถียงได้เลย พวกเราเนี่ยเฝ้ารอคอยยูนิคอร์นมาแบบนานมาก ในวันที่ตัวฮิวเข้ามานะครับ กี่เดือนที่แล้วอะเป็นปีนะครับทุกคนถูกไหม แล้วพอเพียวเข้ามาปุ๊บ ตัวฮิวคือกลายเป็นเพียวยึดบัลลังก์แล้วก็ไม่มีตัวไหนที่สามารถแบบ แทรกมาได้ยาวนานจนแบบมีสารรักษาตัวใหม่ก็คือตัวเนี้ย พอเข้ามาปุ๊บโหเก่งชัดเจนอย่างที่เราคาดหวัง ว่ายังไงมันก็ต้องแบบสุดแน่นอนถูกไหม GM ทำมาแบบ ถ้าทำมาแย่คนด่าเขาเลยทำมาเก่ง เราก็คิดว่าจะได้ใช้ยาวๆเป็นไง ผ่านมาแค่ไม่กี่เดือนนะครับ กลายเป็นว่า GM แกงว่ะ ออก BTS มา แล้ว BTS เนี่ยเก่งแบบโคตรพ่อโคตรแม่เก่งนะครับ เหมือนกับเป็นตัวฟรีที่แบบทุกคนก็เล่นได้ ปั้นก็ง่ายผง skill ก็ไม่ต้องใช้ไปได้กับทุกทีมไม่ตาย มี buff กัน stun มี buff ลดความเสียหาย มีโล่ โอ้โหฆ่าไม่ตายด้วย <laughs> ยูนิคอร์นกลายเป็นตัวที่น่าสงสารไปเลย มันอาจจะไม่ได้ตก meta แบบ 100% นะ แต่ถ้าเทียบกับตัวอื่นแล้ว ถือว่ามาไวไปไว จนตอนนี้บน rank สูงๆ Master 2 Master 1 Grandmaster ไปจนแบบประมาณ top 100เนี่ย เจอยูนิคอร์นน้อยมาก ตอนนี้จะเจอแต่ BTS นะครับ อันนี้เลยกลายเป็นหัวข้อสำหรับวันนี้นะ <laughs> กลายเป็นคุกกี้ตกกระป๋องไป แล้วก็มีน้องๆบางคนเนี่ยถามว่ามันยังพอใช้ได้ไหม มันยังพอใช้ได้นะครับ แต่ถ้าทางที่ดีเนี่ยปั้น BTS จะดีกว่า ปั้นง่ายกว่าด้วย อันนี้ก็สำหรับวันนี้จะมีประมาณนี้นะครับ ใครสามารถแบบจำได้ดีกว่านี้หรือว่าสอดแทรกได้ดีกว่านี้เนี่ย สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เนอะอ่ะผมก็มีประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ